สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับวันนี้อยู่ที่ร้านลาบร้อยเอ็ดครับแต่ว่าขายอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับนี่ครับ ขายลาบขายก้อยนี่เบิ้งครับผักเพื่อนนี่ครับใส่ให้วู้ยอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ นี่คือเดิมเครื่องดื่มตาสร้างพร้อมครับนี่ ข้าวเหนียวสิบบาทให้บักอย่างหลายเลยพี่น้องเพิ่นใส่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับพี่น้องครับ ร้านเพิ่นอยู่ที่ตรงข้ามปตทครับพี่น้องครับแต่ว่าตรงข้ามปตทโรบินสันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้มแซ่บๆ ก้อยแซ่บๆหอมข้าวคั่วหิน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 พี่น้องครับ เนี่ยฝากต้อนพี่น้อง แซ่บๆกันแล้วกันเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อเออ นี่น้ำแข็งอืมนี่ร้านเพิ่นนี่ครับ เป็นเพิ่งแต่ว่า เออคนกับนาง กำลังดีครับพี่น้องครับ นี่ ฝากตอนพี่น้องครับมากินข้าวแลงนำกันนี่ครับ นี่ครับ แซ่บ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 นี่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ